Nice range, 'cause I grind through the climb, I invite pain. You never hear me.
ไอ้นี้จากบ้านนามาหาน้องหวังประคอง
Up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's
รีวิวลำโพง TOZO PA สอง หลังจากที่พีใช้งานมาครับ บอกเลยว่าเป็นลำโพงที่เกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากครับ กับสเปคได้มากับงบไม่เกิน สองพัน ครับ ราคาคือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ บอกเลยว่าตัวนี้คือสุดเจ๋งจริงครับ มีการเชื่อมต่อผ่านตัว TOZO App ปรับตัว Equalizer ในการใช้งานถึง สิบหก แบบครับ ซึ่งพีเชื่อมต่อผ่านตัวลำโพง ผ่านตัว TOZO App ครับ ยู ไอ ในการใช้งานก็ถือว่าง่าย เป็นลำโพงที่บอกเลยว่าในการปรับตัว Equalizer หรือว่า อี คิว ได้ถึง สิบหก แบบ หรือว่าเราสามารถตั้งโปรไฟล์ตัว Equalizer ตามใจที่เราชอบได้ครับ ถือว่าในการใช้งานตัวลำโพงตัวนี้ จูนเสียงถือว่าเสียงเบส เสียงกลาง เสียงแหลม ย่างเวที ถือว่ามันสมดุลมากครับ วันนี้พี่จะมารีวิวให้ดูว่าในการใช้งานที่กลางแจ้ง หรือว่าในการเปิดในที่แบบในห้องจะเป็นไงบ้างครับสำหรับลำโพงตัวนี้บอกเลยว่าเป็นลำโพงที่พีเลือกใช้จริงครับ กันน้ำคือ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด ด้วยผมสามารถเราใช้งานในไปแคมปิ้งฝนตกไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่าตัวนี้กันน้ำคือ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด คุณสมบัติในการกันน้ำบอกเลยว่าเหลือๆมากในการใช้งานครับ ย่านความถี่ครับตัวนี้คือมันพอเหมาะพอสมมากกับคุณภาพเสียงคือ สิบหก วัตต์ที่ดังเกินตัวแน่นอนครับผมตัวนี้บอกเลยว่าคุณสมบัติในการใช้งานคือสุดจริงครับ สามารถเชื่อมต่อลำโพงเป็นสตูดิโอหาตัวนี้อีกหนึ่งตัวครับผมก็คือตัว TOZO PA สอง อีกหนึ่งตัวเชื่อมต่อเป็นสองตัวคู่กันได้ ถือว่าเจ๋งมากในการใช้งานตัวนี้ผมสามารถมีปุ่มผมกดรับสายกดวางสายหรือว่าการสนทนาผ่านตัวลำโพงครับ เสียงไมโครโฟนตัวนี้ดูดเสียงออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ
ทดสอบเสียงไมโครโฟนของเจ้าตัว TOZO PA สอง นะครับ ก็คือตอนนี้ P บันทึกด้วยการเชื่อมต่อผ่านไมโครโฟนของลำโพงตัวนี้ผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ก็จะมาที่ผมบอกเลยว่าในการดูดเสียงถือว่าโอเคเลยแหละครับผมตัวนี้เอาไว้เวลาเราเชื่อมต่อในการเชื่อมต่อโทรผ่านไลน์หรือว่าการวิดีโอคอลผ่านลำโพงตัวนี้ ถือว่าใช้งานได้โอเคอยู่นะครับ
ซึ่งพีทดสอบหมดเลยว่าในการโทรเข้าโทรออกตัวนี้ถือว่าลำโพงหายห่วงแน่นอนครับ พี่ชอบมากอ่ะ ย่านเสียงคือพอเหมาะพอสม หลังจากที่พี่ใช้งานมาบอกเลยว่า work มากครับ ตัวเครื่องมีความสวยงามครับนี่ครับตัวเครื่องบอกเลยว่าในการดีไซน์ครับเขียนว่า TOZO ครับนะครับตัวนี้บอกเลยว่าดีไซน์ครับ แล้วก็มีสายห้อยครับผมให้เราเอาไว้แบบพกพาหิ้วไปหิ้วมาครับผมตามใจที่เราชอบครับผมในกล่องจะแถมตัวสายชาร์จที่เป็น Type A to Type C ไม่ให้เราผมซึ่งเป็นการชาร์จผ่านตัวพอร์ตที่เป็น Type C ครับซึ่งเราหาอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อผ่านพอร์ต Type C ได้ง่ายครับเราสามารถเอาสมาร์ทโฟนของสายชาร์จของยี่ห้ออื่นมาใช้งานได้ถือว่าเจ๋งมากครับ ในการใช้งานครับแบตเตอรี่ที่พี่ทดสอบมาครับถ้าเราเปิดมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับความดังอยู่ได้ ยี่สิบห้า ชั่วโมงครับแต่ถ้าพี่เปิดมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ได้ สิบสอง ชั่วโมงครับถือว่าเป็นลำโพงที่แบตอึดพอตัวผมตัวนี้คุณสมบัติในการใช้งานบอกเลยว่าเหลือๆมากครับผมตัวนี้แบตคือ สองพัน มิลลิแอมป์ตัวนี้ในการใช้งานถือว่าเหลือๆครับพี่ชอบอ่ะมีปุ่ม Equalizer ในการปรับด้วยครับซึ่งปุ่มตัวนี้มีปุ่มให้เราควบคุมได้เยอะครับมีลดเสียงเพิ่มเสียงมีการปุ่ม stop หรือว่าปุ่มรับสายวางสายสามารถรับสายหรือว่าปุ่ม pairing ในการเชื่อมต่อบลูทูธหรือว่าเชื่อมต่อสองตัวในการเชื่อมต่อผ่านตัว TOZO พี เอ สอง อีกหนึ่งตัวครับในการเชื่อมต่อถือว่าสุดจริงครับผมง่ายครับดังนั้นที่กดบวกไปที่อุปกรณ์ครับจากนั้นอุปกรณ์ก็ทำการ pairing หาอุปกรณ์ครับนี่ครับ TOZO พี เอ สอง ครับกดเข้าไปแบบนี้ครับ ซึ่งง่ายผมในการ connect นี่ connect แล้วผมซึ่ง connect ได้อย่างง่ายมากครับสามารถปรับตัว equalizer ได้ถึง สิบหก แบบแล้วก็ปรับตัว equalizer ตามใจที่เราอยากปรับได้ด้วยถือว่าคุณสมบัติในการปรับถือว่าดีมากครับมี bass part เฮ้ยมันดีมากอ่ะโห สุดยอดมีการปรับ equalizer ด้วยครับถือว่าสุดยอดจริงครับซึ่งพีบอกเลยว่ามันดีมากครับมีการแสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ของลำโพงว่าเฮ้ยลำโพงมันเป็นไงบ้างของแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ในการใช้งานครับซึ่งเป็นลำโพงที่ใช้งานได้ควบคุมและเชื่อมต่อผ่านแอปได้อย่างง่ายดายมี Equalizer ถึง สิบหก แบบแล้วก็ปรับได้ตามใจชอบอีกครับถือว่าสุดยอดมากครับผมในการใช้งานครับแล้วผมสามารถปรับได้ซึ่งบอกเลยว่าในการปรับมันปรับได้ง่ายครับนี่กดเข้าไปเฉยๆครับเวลากดปุ่มปิดเปิดก็กดง่ายผมเรากดค้างไว้ไว้ครับแบบนี้ปุ๊บ อันนี้คือปิดครับถ้าเราเปิดครับ นี่ครับคือมือถือครับผมเวลาเปิดปั๊บมัน connect ได้อย่างรวดเร็วครับเห็นไหมครับว่าในการ connect คือเร็วมากแล้วก็ผมบลูทูธเป็นบลูทูธเวอร์ชันห้าสามารถแสดงค่าต่างๆออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบครับระยะห่างของลำโพงตัวนี้ห่างจากตัวที่เราเชื่อมต่อคือ สิบ เมตรสพีถือว่าหายห่วงครับบอกเลยว่าเป็นลำโพงที่คุ้มค่าคุ้มราคาครับเดี๋ยวพี่จะขอเปิดเพลงในห้องให้ดูว่าในการเปิดเพลงในห้องเปิดที่กลางแจ้งและการเสียงจะเป็นไงบ้างครับเดี๋ยวพี่จะมาสรุปการใช้งานว่าเป็นไงบ้างนะครับ ทดสอบในการเปิดเพลงแนว อี ดี เอ็ม ผมมาดูว่าในการเปิดเพลงแนว อี ดี เอ็ม กับตัว TOZO พี เอ สอง กับลำโพง สิบหก วัตต์เป็นไงบ้างนะครับ
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation.
บอกเลยว่าเป็นลำโพงที่เสียงออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับ ซึ่งพีรู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจนะในการฟังเพลงกับลำโพงตัว TOZO PA สอง นี้ครับผม เสียงเบสมันออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก อันนี้ขอชื่นชมมากเลยว่าเสียงมันดีจริงครับผมดูว่ากับเพลงนี้จะเป็นไงบ้างนะครับผม
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway, and in the driveway.
โห เสียงเบสออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับ ขอชื่นชมว่าเสียงเบสเสียงกลาง ย่างเสียงใสออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับเหมาะกับเป็นลำโพงที่คุณสมบัติเกินคำว่าคุ้มค่า คุ้มราคาดีมากเลยครับผมเสียงกลางเสียงแหลมคือสุดจริง ตัวนี้บอกเลยว่าใครหาตัวลำโพงแบบใช้งานได้ง่ายเชื่อมต่อผ่านแอปได้ง่าย ตัวนี้ตอบโจทย์มากเลยครับ
A nice range, cause I grind through the climb, I invite pain. You never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need.
นี่ครับผมสำหรับการปรับนะ พี่ก็สามารถปรับเป็นตัว standard ได้ครับผม ซึ่งการปรับลำโพงได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดครับ ปรับเป็นตัว bass plus นะครับผมก็ได้หรือว่าคลาสสิกหรือว่า dance หรือว่าฮิปฮอปตามใจเราชอบหรือว่าเป็น original ก็ได้ผมบอกเลยว่าตัวนี้คือดีมากครับ ซึ่งพี่จะขอปรับเป็นตัว standard ให้ดูว่าผมว่าเสียงเป็นไงบ้างนะครับ
Go, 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 go.
บอกเลยว่าลำโพงตัวนี้เสียงออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับมาดูว่าในการเปิดเพลงรถแห่จะเป็นไงบ้างครับ ซึ่งพีชอบฟังเพลงแนวนี้อยู่แล้วแหละ มาดูว่าในการเปิดเพลงรถแห่จะเป็นไงบ้างครับผมสำหรับการเปิดนะ พี่จะขอเปิดเพลงสาวแหล่นะครับผมมาดูว่าในการเปิดเพลงจะเป็นไงบ้างครับผมดู
นี้เห็นใจ
เห็นไหมว่าเสียงคงร้องมันมีความชัดเจนมากเลยครับ
ไอ้นี้จากบ้านนามาหาน้องหวังประคองความฮักให้สดใสยันแต่น้องคนดีบ่เห็นใจหรือติมาอยากจ นคนบ่มี ไอจะหาเงินทองมาขอแต่งอดองแพงอายพร้อมจะไปขอขอให้น้องคนนี้ตั้งตารอน้อง
บอกเลยว่าเสียงดีมาก อันนี้พีเปิดในห้องครับ เดี๋ยวพี่จะขอไปทดสอบในการเปิดข้างนอกว่าเป็นไงบ้างกับสถานที่ outdoor นะผมหรือว่าข้างนอกนะผมสำหรับวันนี้ สำหรับทดสอบในการเปิดเพลงในที่กลางแจ้งมาดูว่าเสียงจะเป็นไงบ้างนะครับ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway.
เสียงมีความชัดเจนมากขนาดเปิดที่กลางแจ้งครับ เก็บเสียงของลำโพงออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก อันนี้ขอชื่นชมเลยว่าเสียงถือว่าหายห่วงมากเลยครับ โห เสียงดีมาก
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f- everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good
อันนี้ผมพีจะถอยห่างมาจากตัวลำโพงประมาณ สาม เมตรนะครับ มาดูว่าเป็นไงบ้างครับ อันนี้พีถอยออกมาห่างเลยครับ ผมมาดูว่าเสียงจะเป็นไงนะครับ อันนี้คือถอยออกมาห่างนะผมมาดู
day. Wake up,
คือเก็บ เสียงดีมาก
today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations.
บอกเลยว่าเป็นลำโพงที่เก็บเสียงออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากเลยครับผม คือใช้งานที่ Indoor หรือว่า Outdoor เป็นตัวที่ตอบโจทย์มากกับลำโพงตัว TOZO PA สอง ตัวนี้ครับ คุณสมบัติบอกเลยว่าพีให้เป็นตัวลำโพงที่เกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากครับ สรุปนะครับผมว่าเสียงเป็นไงบ้างหลังจากที่พีใช้งานมา เสียงเบส เสียงกลาง เสียงแหลม เวทีและมิติมันเป็นไงบ้างครับ ในส่วนในย่างเบสผมอยู่ที่เบสจะมีมวลเป็นปานกลางครับ เสียงจะมีความกระชับกระจายให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นในบริเวณด้านข้างครับ เสียงกระจายออกมาได้อย่างเหมาะสมมากกับเสียงเบสครับ ในส่วนเสียงกลางครับ เสียงร้องจะมีความชัดเจนครับ สว่างสดใส และปลายเสียงจะมีความชัดเจนแยกออกมาจากเครื่องดนตรีได้อย่างชัดเจนครับ บอกเลยว่าเสียงกลางคือออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ และเสียงดนตรีครับ มันออกมาได้อย่างชัดเจนประสานกับเสียงร้องได้อย่างสมดุลครับ ถือว่าเป็นลำโพงที่บอกเลยว่าใช้งานได้ดีมากครับ ในส่วนย่านเสียงแหลมครับ เสียงแหลมให้เนื้อเสียงที่ไม่ได้หนามากไม่ได้บางมากครับกำลังพอดี ดูแล้วมีความชัดเจน และมีความใสของเสียงครับ ดูแล้วหางเสียงมันมีความพอดีพองามมากครับ ถือว่าเป็นลำโพงที่บอกเลยว่าเป็นเอกลักษณ์มากเลยครับผมในการฟังเพลง ซึ่งพีเอาไปใช้งานที่กลางแจ้งหรือว่าที่แบบว่าในห้องครับ ถือว่าเสียงแหลมกับเสียงกลางเสียงเบสมันประสานกันมาได้อย่างกลมกล่อมมากครับ อันนี้ขอชื่นชมเลยว่ามันเสียงดีมากครับในการใช้งานครับ บอกเลยว่ามัน work มากครับ เวทีและมิติของเสียงครับ เสียงร้องจะวางตรงกลางและปลายเสียงผมจะพุ่งขึ้นมาด้านหน้าครับทำให้เวลาฟังเพลงผมบริเวณรอบด้านของตัวเครื่องครับ เสียงมันจะออกมาได้อย่างสมดุล น้ำหนักของเสียงและก็ balance ของเสียงครับ มันออกมาได้อย่างมีมิติมากเลยในการใช้งานครับ ถือว่าเป็นลำโพงที่พีเลือกใช้จริงครับ ตัวนี้กับ TOZO PA สอง ครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ให้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นลำโพงที่คุ้มมากกันน้ำได้เชื่อมต่อง่าย มีแอปในการปรับ Equalizer แล้วก็ผมในการเชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตก็เชื่อมต่อง่ายครับ connect ง่ายจริง มี อี คิว ให้เราครบครันครับผมสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ